แมนแมนกลัวแมนแมนแหละ
ทีมงานสาวจีนเราห่อน
แมนปากกาเออนั่นนี่ละ
รถหล่อวันนี้มาเพิ่มอีกหลายคันนะพี่น้อง
เออเออที่ว่าไอ้ว่าที่มัน
ไอ้หัวแดงก็มา
เออปากกาขั้นนี้ละขั้นนี้มาเมื่อกี้เราตีตีกันชนเออ
แมนแมนแมนนั่นเอารถรถไปนะครับ
เอาไปหลบยังไง
เดี๋ยวไปดูสาวจีนนะพี่น้องสาวจีนแกร้อน อ่ะป้าพรไปแล้ว พักไม่รู้พักกี่นาทีแล้วนะ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง มามาดูสาวจีนกันแกเป็นอะไรอีก โอ้ตาแก สวัสดีครับ
เอาแม่ลงเนี่ยเหรอเออเออเหลือหกสิบเหลือเจ็ดสิบพอเลยนะเลยจะจังสิโยกเออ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 
มาดูมาดูมาดูสาวจีนแกร้อนอีกแล้ว
มานี่ละ ถ้าถ้ามันขึ้นดีเกินเออเอาจังหวะครับตั้งฝรั่งมันอยู่นะเมียนด้วย
ฝรั่งฝรั่งแหงนางเฝ้านางานนี่เลยพี่ จานเขียวเนาะ
มาบางเรื่องเงินมันมันมันกัดต่อน้ำมันเนี่ยมันก็เลยเป็นเบื่อเบียก
ลงแล้วบ่
ครับ
ใช้ตัวใดจานเขียว
นี่ครับ
โอ้ มันบ่ได้มันบ่ได้อยู่พี่เห็นบ่
ครับตัวนี้มันบ่ชั่วไหมครับเจ้านายตัว
เลยเลยเฮ็ดตัวใหม่บ่
เฮ็ดเฮ็ดค้าๆกะกะอยู่ซ้ำเก่าเนี่ย ก็เลยบ่มั่นใจซ้ำซ้ำตัวนี้ตัวนี้แลนมานี่ขึ้นริ้วฮอต
ตัวนี้เขาใส่ใหม่ติ
ครับ ตัวนี้มั่นใจว่ากัน
สาวจีนแกร้อนนะ
จังจังใดก็ก็อยู่จังนั่นล่ะ
เก็บไว้อันอยู่น่ะ
ก็ขึ้นไปก็หัน
ครับอยู่หน้าจอบ่ติงเลย
ครับ
ไปมันลงแล้วพี่น้องเดี๋ยวลุยกันต่อ แกล้วงบ่อลึกๆนะมาไม่ทันเอารถลงข้างล่างอยู่บ่ เอารถลงข้างล่างอยู่บ่
ครับเปิดอันนี้เปิดสั้นไปก่อนครับครับถ้าบอกว่ายังมีตวงลงอีกเพื่อน
โอเค ไป ตามดูสาวจีนกัน
โอ้ยบ่มา
เริ่มสตาร์ท คันแรกมามีแต่ลูกลังนะพี่น้องแถวนี้ ใครเป็นคันแรก อันนี้มาเสริมทัพอีกเด้อ มาเสริมทัพใหม่ อันนี้เป็นล็อกกี้ไม่รู้เครื่องเท่าไหร่มาใหม่ยังไม่ได้สอบถาม น่าจะน่าจะเป็นร้อยเจ็ดห้านะ เดิมคันแรก ขึ้นถึงร้อย เก้าสิบเมื่อกี้นี่จานเขียวแกว่า ทีมงานที่เดิมพี่น้องหน้างานงานฝรั่ง ใกล้เต็มนั่นแหละ นี่การเดี๋ยวจะล้วงไปลึกๆเอารถลงข้างล่างไม่ได้มาเมื่อวานนี่ มาไม่ทันเมื่อวานไปทีมงาน บอลลูน อันนี้ก็งานเหมาเหมือนกันเด้อใส่จุกๆเหมือนกันเลย เริ่มถูกทางพี่น้องฝุ่นไปฝั่งโน้น ทางวิ่งสบายด้วยแต่ไม่รู้จะออกไงด้วยหลบด้วย สาวจีนก็ชอบร้อนนะ ใส่เสมอจงอางเลยจานเขียว ไปลูกพี่ มายัง หมุนไปเลยลูกพี่ ไม่ต้องย่องลูกพี่ไม่ต้องย่อง ใส่เต็มที่กัดด้วย ถ้าใส่จงอางได้จานเขียวแกจะใส่ไปแล้ว มีที่ใส่จงอาง เอฟ ซี เก้า เจ หรือ เจ ไฟ พี โอ เจ็ด อี เจ็ด เจ็ด ซี ถ้า เจ็ด อี มันจะสองสิบอันนี้มัน เจ็ด ซี แต่มันร้อยเจ็ดห้า แต่ดินสวยนะพี่น้องตรงนี้ โอ้ลึกอยู่ด้วย อ่ะ ตามด้วยเจ้าสมอ อันนี้ก็น่าจะเป็น เจ็ด อี เหมือนกันนะ เจ็ด ซี เจ็ด อี เจ็ด ซี ร้อยเจ็ดห้า เอาคันนี้ก่อน เอาลูกลังที่สวยเลยว่าจานเขียว ลูกลังทำไมสวยแท้ น่าเสียดายนะป๋าไม่ป๋าไม่สต็อกไว้บ่ป๋า นั่งแท่นเลยนะจานเขียวตอนนี้ จะมาทำอะไรตั้งนั่งแท่นทำไมมันถึงร้อนวะ นั่งแท่นปกติไม่น่าจะร้อนนะนั่งแท่น เดี๋ยวผมจะหามุมใหม่แล้วเด้อ รู้สึกว่ามุมนี้มันจะร้อนเด้อ โอ้ลูกลังสวยแท้อาจารย์เขียว อย่างนี้มันไปโปะหน้าบนมันสวยเลยเก็บงานพอดีเลยเก็บงานสวยๆเลยเนี่ย กระบะใหญ่ใส่ใหญ่นะอาจารย์เขียวเด้อ กระบะยาวๆใหญ่ๆใส่เสมอจงอางไปเลยอ้าว ดีดหน้ากระจกเจ้าเด้อ ข้างหน้ายังไม่เต็มเลยลูกพี่ ไป มีกี่คันนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดคันเหมือนกันเลยทีมงานนี้ มาเสริมทัพ มาจาก ทีมงานคุณปู่มาร์คทีหาไม่เจอพี่น้อง เอาลูกชาย ชายป๋าพรเองยังไม่ออกงานน้องวันนี้มาสมทบฝั่งนี้ มาไหมลูกพี่ เอามาลูกพี่มาจานเขียวแกรอแล้วนี่ อย่าให้รอนานแกว่าเดี๋ยวใส่ให้เยอะๆเลย ลากไม้ติดข้างหน้าลูกพี่ ลูกพี่ลากไม้ลูกพี่ ลูกพี่ลากไม้ลูกพี่ เดี๋ยวลากไม้ที่หม้อน้ำนะลูกพี่นะ ไป ลากไม้ลูกพี่ลากไม้ ลากไม้ลูกพี่ลูกพี่แกบอกแล้วลงมาลงมาก่อน ไม่เห็นบ่ ทิ่มหม้อน้ำทะลุเลยเด้อ มาออกก่อนลูกพี่มาออกก่อน เออไปมาจากไหน <laughs> ของแถมบ่ของแถมบ่ <laughs> โดนแกล้งหรือว่าไปเอามาเอง พี่แกแกไปเอาอยู่บึ้มนั้นมั่งลากไม้งานกิน หน้างานหนึ่งไร่ถมเม็ดห้าสิบสูงเม็ดห้าสิบ งานฝรั่ง เอาก้อนเล็กๆหน่อยอาจารย์เขียว ไป แบบนี้ไม่มีติดเด้อ สบายสบายแกว่า โอ้มันก้อนใหญ่ไปอาจารย์เขียว มาลูกพี่ไม่ต้องเบิ้ลนานโอ้โหรถแรง ตัวนี้ก็ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าเหมือนกันเลย ไปลูกพี่ มาไหมลูกพี่ทำไมไม่มาล่ะ อ่า คันนี้เปลี่ยนมือบ่อยเลยพี่น้องเดี๋ยวคนโน้นทีเดี๋ยวคนนี้ที เอาไปเออ ต้นดูแมวลงบ่จานเขียว เออเออ เออดินมันแข็งเลยร้อนบ่โอ้ ทุบหน่อยจานเขียวมันก้อนใหญ่แท้ โอ้ทำไมฝุ่นแท้ไอ้น้องโอ้ย ไอ้นี่มัน ทำไมฝุ่นเยอะกว่าเพื่อนเลยวะ ตายพอดีเลยแบบนี้นะ ไม่รู้น้องแกชื่ออะไรบ้างนะยังไม่ได้ถามชื่อคนเลย มาเจอกันหลายงานแล้วยังไม่ถามชื่อแกน้องแก รู้แต่จานเขียว รู้ชื่อจานเขียวกับป๋ากร ต้นไม้เข้าทำฟืนอยู่เด้อทำดีหน่อย โอ้มันแข็งบ่จานเขียว มันเป็นคู่สาเก่านะพี่น้องมันจะต่อยุค่า ต่อยุค่าก็ต่อดูต่อขาม แข็งแข็งนะสงสัยสิเป็นบ่อโครงการมั้งสาหน่อยนี่ แต่แกเอาลึกลงอีกนี่นะเอาลงไปอีก มันใช้จ้วงสุดข้อเลยว่ะ แกบอกแกลงชั้นล่างนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะพี่น้องดูครบทั้งเจ็ดคันเลย ดูสาวจีนแกจะร้อนอยู่ไหม ลูกแกจอดพักกี่ครั้งแล้ววันนี้นะ โอ้ยบริษัทใส่เยอะๆเลยลูกพี่แหมทำไมไปไว้แท้ มาลูกพี่ อ่าสับสองเลยลูกพี่ เหลือกี่คันเหลือสองคัน อ่า ก็หกเอชเค นี่ตัวนี้แรงเยอะกว่าเพื่อนนะ สองสี่ เอาอย่าไปอย่าไป บังฝุ่นข้างหน้าเมื่อก่อนก็มีนะแต่น้องมันสงสัยมันถอดออกมันมันฝุ่นมัน ต้านฝุ่นไปเยอะลากฝุ่นกระจายเลย จวดๆหน่อยน้องเอ้ย เดี๋ยวจานเขียวรอนาน ฝุ่นตลบมาอีกแล้ว มิชลงมิชลินเลยน้องแก้วออกหมดนะ มันบอกว่าหนักรถ ไม่มีประโยชน์พวกนี้หนักรถแกว่า แกไม่ได้ว่าว่าผมว่าเอง อืมเออทุบหน่อยจานเขียวมันก้อนใหญ่ สื่อสารทางธุรกิจได้อีกแล้ว นี่มันต้องอย่างนี้ ก้อนใหญ่พอรถไถไปรถไถมันก็ทำยากมันเดิมมันเดิมเนี่ย โอ้มันก็น่าร้อนอยู่หรอกจานเขียว ดินทำไมมันแข็งแท้ อืม ทำไมปั๊มมันร้องดังแท้ ปั๊มมันร้องดังเลยปั๊มมันนะ อืม อืม เสียงทำไมมันดังแท้เสียงปั๊มมันเนี่ย คือมันเป็นเอกลักษณ์ของโกเบวะ สาวจีนนี่แกมาอยู่ไทยได้ประมาณปีกว่าๆนะพี่น้องนะแกยังไม่ชินกับเมืองไทยยังร้อนแกยังร้อนอยู่ กระโปรงแกถอดไปชิ้นหนึ่งแล้วนะเนี่ยฝั่งปั๊มเนี่ยแกถอดไปชิ้นหนึ่งแล้วแต่ยังไม่หายร้อน ต้องไปเพิ่มแผงหม้อน้ำใหม่บ่แผงหม้อน้ำมันใหญ่กว่าเดิมบ่ มันก็ร้อนตัวนอนไม่ได้พักเลยเจ็ดคันเนาะ ไอ้ซันเวิร์ดก็จีนเหมือนกันเด้อแต่ไม่ร้อนนะอันนั้นก็เจ็ดคันเหมือนกัน อ่า ยังไม่เต็มที่ว่ะไปไป เพื่อดอกไม้น้อง อะไรอ้วนอ่ะสวัสดีล่ะ จานเขียวแกรื้อตอไม้แล้ว มันดีดขึ้นมานะต้นขามนะ ยังรอเลยนะ เดี๋ยวนะดูจานเขียวแกเก็บต้นมะขามก่อน งัดออกมาจานเขียว เออ เอ้ยมันไม่ขาดง่ายๆเด้อต้นขามนะ มันเหนียวอยู่เด้อ อืม อืม อืมอึส อึส อึสโอ้จุดกระดกแล้ว เดี๋ยวรอก่อนลูกพี่ รอก่อนลูกพี่รอก่อน ใจเย็น ไป ไปลูกพี่ไป เดี๋ยวเวลา รอขามไว้รอบหน้าโน่นยังไม่ได้รอบหน้ามาอีกแล้ว นี่เจ้าสมออะไรเจ้าดังข้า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 งมาเนี่ย ก็ไอเสียเจ้าวะ เจ้าเจ้าจะหลุดป่ะ คุณตลบเลยเด้อพี่น้องเด้อไม่รู้จะหลบไปไหนแล้วค่อยนี่ คลิปนี้ยาวนะพี่น้องเดี๋ยวจะจบกับเจ้าสมอแดงเนี่ยมั้ง สมอแดงน่าจะเป็น ร้อยเก้าห้ามาถึงร้อยเก้าห้าก็สองสิบแล้วพี่น้อง เป็นหัว หัวแก๊ปนะ ไม่ได้สมอเงินนะสมอแดง เพราะเพราะแกสีแดง ผมบอกว่าผมถ่ายภาพถ่ายไปถ่ายมาเวียนหัวมาเอาตั้งกล้องตรงๆให้ก็ได้นี่อยากให้ตามใจท่านผู้ชมเลยเด้อ ไม่เวียงไปเวียงมาก็ได้ วันนั้นเวียงไปเวียงมาให้ดูความลึกของสระ กลัวไม่เห็น แต่รถมันยืนนิ่งๆอย่างนี้มันก็ถ่ายง่ายแล้วแล้วมันรถ มันล้วงลึกๆแล้วมันต้อง ถ่ายเห็นมีเขาล้วงมันเลย ยืนหน้าเวียนหัว อยากให้เห็นหลายๆมุมนะพี่น้อง แต่คลิปนี้จะจบกับเจ้าสมอแดงนะพี่น้องเด้อ คลิปมันยาวแล้ว เหลืออีกหนึ่งคันนี่นี่เหลือเหลือคันนี้ ก็สมอเงินเหมือนกันเด้อ ยังไม่ได้ถามลูกพี่แกเครื่องเท่าไหร่ รอบรอบเจ็ดคันเหมือนเดิม เบาได้เบาเด้อจานเขียวเด้อสาวจีนแกร้องดังเลยเด้อ ไป ไปไปมา ไปไหนจานเขียวใจเจ้าจะไปไหน ไม่รู้มีแอร์ไหมนะน่าจะมีอยู่นะ แต่ไม่มีแอร์ประมาณสองคันมั้งเจ้า เจ้าสีน้ำเงินก็น่าน่าจะมีแอร์ โอ้ อาจารย์เขียวจะแต่งทางก็จะขยับไป สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หาที่อยู่ใหม่ก่อนพี่น้องฝุ่นตลบเลย